มันเป็นหุ่นต้นแบบคุณจูดหุ่นตัวนี้บางสิบยี่สิบปีแล้วดินี่ สวยป่ะคุณอา
สวยเบิ่งผ่า
เออ สวยป่ะคุณอา
ท่ายแล้วตี
ตายแล้ว
อ่าสวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดีแฟนเพจอาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะคะ
เออนาน
วันนี้นะคะเรามาบุกที่ร้านเปรียวจูดเวดดิ้งสตูดิโอจังหวัด
เออนั่น
มหาสารคามอำเภอวาปีปทุมพี่น้อง
ค่ะ จ้า
นี่เลยค่ะ กับช่างใหญ่ค่ะนะคะ
นี่ทางใหญ่อีหลีใหญ่อีหลี
มารับชุดค่ะแอนแอนแอนอันนี้คือเป็นชุดอ่าพิธีเช้านะคะของคุณแอนอรดีค่ะ
นั่น
อันนี้ก็จะเป็นชุดของพี่บอยศิริชัยนะคะเอ่อเพิ่นก็จะเอาไปเฮ็ดบุญอันทำบุญตักบาตรขึ้นโรงแรมใหม่ในพี่น้องในในมืออื่นเสาร์นะคะมันนี่ก็เลยสิมาพามาโชว์มาเบื้องหลังนี่ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดชุดเฮ็ดมาจากใดนะคะ
เออ คู่กัน จ้า
งานนี้ก็คือได้รับโจทย์ว่า
มีคนเห็ด
ให้ ให้ยังก็แม่ เป็นตักบาตรเช้าเออ
พิธีเช้าจะได้สดชื่น ครีมครีมนวลนวลๆเออ
อันนี้ก็ เออ ก็จะเป็นเข้ากับสี เอ่อ
บอก
สีขาวมงคล
อันนี้ของผ่านะ ผู้ใดให้ผ่ามา
เออ
ผ้านี่คือ
เออ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม คุณแม่ใจดีที่แบบ
เออ เออ
เออ
ให้การ
สนับสนุน
สนับสนุนตลอดเลย นั่นคือร้านทองสุขไหมไทยนะคะ
เออ ไหมไทยอยู่ที
เออ
่ อยู่ที่จังหวัดอัน
ชัยภูมิอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ
ชัยภูมิ รีวิวกระดุมเนี่ยกระดุมคืองามพักแท
เอ้ย้นี่
กระดุมสั่งทำพิเศษ
นี่ค่ะ ดูเลยนะคะ กระดุมสั่งทำพิเศษนะคะ
เออ
เห็นบ่นี่
นี่
ให้มีความระยิบระยับ
เฮดซี่ชุบเงิน
เออ เห็นไหมคะนี่
การตัดเย็บฝีเข็มคือเนียบค่ะ
เออ
หันหลังน้ำแน่หมุน
เปลี่ยนเปลี่ยนเข็มทุกสิบนาที
ป้า
เพื่อจะให้ไหมแบบฉ่ำอันนี้เรายังไม่รู้ซีฟไง
เออ
เออ เห็นบอกเขาใส่บะตุ่งไงนม
เออ
เดี๋ยวเด้อเขาใส่บะตุ่ง
แม่อันนี้อันหุ่นดีๆ มันบ่มีติ
บอหุ่นนี่เป็นหุ่นต้นแบบแม่
ต้นแบบจังใด
แมันพังแล้วก็สอบแล้วสอบเยอะยักรอบแล้ว
แม่แม่สอมเอาดิน่ะ หุ่นต้นแบบอะคือแบบว่า
บ่
เอาคุณมา
เออ
หุ่นนี่ก็คือแบบว่าตั้งแต่ปูตะปูตั้งแต่หัดตัดสุด
อ๋อ
เออยี่สิบปีบ่เคยถิ่มนะเป็นนางพังแม่ก็เอามาสอบแม่เลื่อยเฮ็ดเอาเอง
อืม
นั่นนมมันตกเออ ตึงตึงๆที่นี่
เดี๋ยวครับคุณครูครับ
อ่าดูหุ่นสวยนะคะ
เออ เออ
บอครับเพิ่งพอเพิ่งกินแล้ว
สวยงาม
แมนครับผม
แสดงว่า
น้องอาจน้องอาจจะดึงขึ้นสูง
นมนมอาด
พูนอย่างเนี่ย
โอเคครับ
เออนี่ล่ะ สร้างกับแก่คือน้ำหุ่นล่ะ สร้างกับเขาน้ำหุ่น เออ นี่ นี่ไม่ยังตรงนี่แบบนี้
เออ เออ เหยียบไปพร้อมบ่เอา
นั่น
สรุปสิหันหลังอีกบอสิหมุนอีกบอ
บ่เอามวนตี
เอาเอา
หมุนแน่หมุนแน่เออ
หมุนหมุนกับหมอน
เอามวนนี่
นี่น้องอาร์ตใส่แล้วต้องติ๊กอย่างนี้นะคะ
เออ
อืม
ต้องติ๊กอย่างนี้นะคะ ติ๊บ
นี่เห็นไหมคะรายละเอียดเป๊ะมากเลยค่ะ
เออนี่ เออ นี่
นี่เนียบมากนะคะ
นี่ นี่
อุ้ยก็อยากใส่แถ
เออเออใส่ที่ละคิงหน่อยตัว
เออ แขนสีขาวได้บอ
คิงหน่อยคิงคอง
สวยมากเลยนะคะ
ใส่ ต้องใส
อันนี้ของคุณบอยศิริชัย
่ เออ
มื้อนี้มื้อนี้ก็สิเป็นแบบว่าเรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ยจักหน่อย
แม่เรียบร้อยเป็นบอกซื่อๆซะคือคู่บ่าวสาวเลยเหมือนเออเหมือนคู่บ่าวสาวใส่ตักบาตร
เออเนาะ ที่จริงมันเป็นสีขาวงาช้างนั่นนี่ทุกคน
อ่ะมันเป็นขาวมันเป็นขาวงาช้างแล้วแล้วผ้าถุงเนี่ยมันจะมันจะเขียนเงินปกติเราจะเห็นเฉพาะเขียนทองแต่อันนี้เขียนเงิน
ใช่ไหมแม่ อืมเขียน เออ เขียนเงินนี่ยังแม่
ของจริงมันจะระยิบระยับ
เงินไหลทน้องท่องไหลมาตี
เอ อ นั่นล่ะ นี่ อันนี้เราไม่ให้รีดเป็นคมนะคะ ให้มันเป็นเหมือนทวิตเหมือนเราใส่แบบธรรมดา ให้เหมือนเรานุ่งเอา เออ นี่หุ่นแอนก็จะประมาณน
ขอบี้คุณนะคะ ขอบคุณแม่ทองสุขไหมไทยนะคะที่เมตตาแล้วก็สนับสนุน
เออ ไหมอันนี้เรียกว่าไหมเกล็ดเพชร
ไหมเกตเพชร
เม็ดไหมเกล็ดเพชรคือไหมจะไม่มีตำหนิเลยเป็นไหมเกรดเอที่หาตามบ้านเรานี่หายากเลย
อืม
ไหมพวกนี้ทำยากด้วย เพราะว่ามันไม่ยืดหยุ่นเครือมันเครือกับการอันกระกระทบน่ะ
อืม
มันแน่น
อืม
เออ มันเลยมันเลย ถ้าคนไม่รู้ก็จะไม่รู้ว่าเป็นไหมเลยมัน
แม่ บออาโทรไปหาแม่ท่องสุกแม่ว่าแม่ อันวันที่หกนี่บอยแอนเพิ่นสิตักบาตรเช้าเด้อยากได้สีอันออกครีมครีมงาสร้างจังซี่แม่ได้ว่าอุ้ยได้เลยลูกเดี๋ยวแม่สิหาให้
สีนี่งามค่ะ นี่สวยมาก
แม่สิหาให้ที่ได้อาก็เลยว่าแม่แม่เอาอันที่มันเป็นเส้นมันมีขีดนะมันแม่แม่ว่าบ่ได้ลูกบ่ได้เราต้องใส่ไหมเกล็ดเพชรเท่านั้น
เออ นี่ขันมีขี่น้ำสิเป็นยังสี่
คือ คือนมอาจกับบ่ฮู้จักได้ว่าไหมเกล็ดเพชรคือหยังแม่เลยว่า
เอออันนี้อันนี้กับผ่าคุณแม่ เออสร้างผ่าอยู่หลานคุณแม่
อืม โอ้ หลานคุณแม่แฟนคลับหลานคุณแม่ตัวนี้
จ้า เพราะว่าร้านคุณแม่มีทุกสีให้เขาเลือกเป็นร้านใหญ่ที่สุดเลยในประเทศ
ราคาเป็นไดแม่
ในประเทศไทยราคาโอเค
อืม
เป็นร้านขายผ้าไหมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ฉันการันตีเลยเลยคุณผ้าไหมแล้วไหลแห้ง เออ ฉันการันตีเลยเลย ฉันไม่เคยเห็นร้านไหน
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว
สรุปว่าโปรโมทร้านทำไมหรือว่าโปรโมทคนตัดชุด
บทุละ เออวัทุละโปรโมททุกอัน
คุณแม่เนี่ยแม่เปียวจูนี่เราสิเป็นแบบว่า ถ้าไม่ถูกโฉลกจังได้กับบ่ได้ใส่
บ่ได้ตัดให้มันยาก
เออ อันนี้เรามาเรามาเอบีพี่น้องเออ
เออ
เออ
มื้อนี้ก็เออมื้อนี้ก็เบิ่งตอนเราไลฟ์สดกับคุณยาย
ขอบคุณนะคะ
ฉันมักคือหยังนี่
คนนะ ดันเบิ้งแม่
เออ
โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ